สวัสดีครับ เสียงลม เสียงลมแรงมากนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นไรไม่รู้ลมแรงเฉยเลยนะครับ เออ หรือเป็นเพราะเราไม่ตัดเล็บเนี่ย ลมแรง <laughs> นะฮะอ่ะนะครับ วันนี้ก็มาชมพระใหม่ ก็ถือว่าเป็นพระใหม่ แต่ว่า เป็นพระใหม่ที่พิธีดีสำหรับผมคิดว่าพิธีดีเลยแหละนะฮะ เป็นพิธีกาญจนาภิเษกนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังเขียนว่าพระพุทธรูปนะฮะ พระประจำชนมวารนะครับรเก้านะครับ โปรดเกล้าให้วปอจัดสร้างนะครับ ศิษย์ อ่า ศิษย์โรงเรียนอะไรนะ ป้องกันราชอาณาจักรนะครับ จัดสร้างพุทธาภิเษกวัดพระแก้วนะครับพระชนมวารก็คือพระปางประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะ ก็คือพระปางห้ามญาตินะครับ หรือปางวันจันทร์นั่นแหละนะฮะ โอ้เสียงแหบหน่อยนะฮะ เพราะว่าทำคลิปเล่าละครใช้เสียงไปเยอะ <laughs> เออ ลองไปทำแนว <coughs> เล่านิทาน เออ เล่านิทานนะฮะ ก็เลยทำหลายเสียงภาคยาวเป็นสามชั่วโมงเสียงหมดเลย <laughs> วันนี้ก็มาพากเรื่องพระเครื่องต่อนะฮะ อ่ะ <coughs> เราออกจากกล่องแล้วกล่องเดิมเขาก็จะระบุมาด้วยนะครับผม อันนี้ ออกจากกล่องแล้วนะครับ ปั๊บ อ่า ชึบนี่ ยกมือขึ้นอย่างนี้นะฮะ เขายกพระหัตถ์นะครับ ยกพระหัตถ์ภาษาบ้านๆเรียกยกมือนั่นแหละนะฮะ ภาษาทางนั้นหน่อยก็เรียกว่ายกพระหัตถ์ขึ้นนะครับ แล้วก็แบมือเป็นปางห้ามญาตินะครับ ปางห้ามญาตินะครับ ถ้ายกสองมือก็เรียกว่าปางห้ามสมุทรนะครับผม อ่ะ <coughs> ชื่อนะครับ ชื่อรุ่นหรือชื่อพระเครื่องเนี่ยนะเขาเรียกว่า อ่า พระพุทธ พระพุทธ อ่า กาญจนพร อ่า สยามภูมิ ชื่อจะยาวหน่อยนะฮะ ชื่อจะยาวหน่อย อ่า พระพุทธ พระพุทธกาญจนพรสยามภูมิ พรสยามภูมินะครับ เป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้านี่แหละนะครับ สร้างนะฮะใน อ่าวโรกาสนะครับ ในวโรกาสฉลองศรีราชสมบัตินะครับ ห้าสิบ ปี ก็คือกาญจนาภิเษกห้าสิบ ปีนั่นแหละนะฮะ นี่เห็นไหม กาญจนาภิเษกห้าสิบ ปีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ โดยนะครับ วอป วอป ก็คือวิทยาลัยป้องกันราเออวปอ ไม่ใช่วโอ้ยวอะไรวะ เดี๋ยว เออ ลืม วปอ เออ ไม่ใช่วอป วปอ นะครับ ก็คือ อ่าวิทยาลัยนะครับวิทยาลัย ป้องกันราชอาณาจักรนะครับก็คือว่าอ่าเขาเรียกนะอ่าพระบรมราชานุญาตนะครับให้สิทธิ์ นะครับสิทธิวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยทำพิธีอ่าจัดสร้างหามวลสารรวบรวม อะไรต่างๆพิธีต่างๆในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นั่นเองนะครับ อ่า วัตถุมงคลรุ่นนี้นะฮะก็มีดีตรงที่ วาระสำคัญในการสร้างด้วยมวลสารนี่พิเศษมากเลย นะครับไปดูมวลสารนี่อือหือ นะฮะสุดยอดเลยรวบรวมมาแบบว่าก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน นะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์อีกห้าสิบสี่รูปนะครับก็บอกว่าทำพิธีเททองนะครับและพุทธาภิเษกนะครับณวัด วัดศรีรัตนศาสดารามก็คือวัดพระแก้วนั่นแหละนะครับผมโดยสมเด็จ อ่า ญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช นะครับเป็นองค์ประธานและเททอง แล้วก็ พุทธาภิเษกนะครับโดยเกจิคณาจารย์รวมห้าสิบสี่รูป ห้าสิบสี่รูปนะครับที่ เขาลงข้อมูลไว้คร่าวๆก็ หนึ่งก็คือสมเด็จญาณสังวรนะครับ อ่าสองก็หลวงพ่อจำเนียนนะครับหลวงพ่อจำเนียนไอจังหวัดกระบี่หลวงพ่อจำเนียนวัดถ้ำเสือนะฮะ อ่าสามหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับสี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระห้าหลวงพ่อพูนวัดหนองไผ่ล้อม นะหกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเจ็ดก็ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอะไรประมาณนี้ห้าสิบสี่รูปนะครับในการ อ่าพุทธอ่าปลุกเสกหรือพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ส่วนชนวนมวลสารเนี่ยนะฮะโอ้ยาวพืชเลย ชนิดที่ว่าสามหน้ากระดาษเลยนะครับแต่ว่า เพราะว่าเยอะมากนะครับผม ชนวนมวลสารเอาหลักๆเนาะนะฮะก็คือโลหะชนวนมงคลนะครับที่ได้รับจาก ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ท่านมอบพระราชทานให้นะครับสองนะครับชนวนโลหะสร้างพระพปรนะครับเมื่อปีสองห้าศูนย์เก้า ได้รับจาก ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะรัชกาลที่เก้าแล้วก็ สมเด็จญาณสังวรนะครับพระราชทานให้นะครับสามก็คือพระเกศานะครับของสมเด็จญาณสังวรนะครับอืม เกศาสมเด็จญาณสังวร อ่า แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวนึกก่อนสี่เออสี่ ถึงไหนแล้วถึงสี่บอก นะฮะ สี่ก็ อ่า สี่ก็ทองคำเออทองคำเปลวนะครับทองคำเปลวที่ปิด ที่ปิดทองหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลแล้วก็พระพรหมเอราวัณ รวมถึง หลวงพ่อโสธรด้วยวัดโสธรวนารามนะครับผมห้าแผ่นโลหะเงินทองนาคตะกั่วลงยันอักขระโดย นะครับคณาจารย์เยอะแยะเลยนะครับโดยมีมีคณาจารย์อาทิเช่นก็หลวงปู่เหรียญวราโพศรีเชียงใหม่หลวงปู่หลอดวัดไผ่เสนาหลวงพ่อคูณ เออพระอาจารย์เปลี่ยนหลวงพ่อพุทธสาวัดป่าสารวัน นะฮะหลวงพ่อจำเนียนถ้ำเสือ หลวงปู่แปงแล้วก็หลวงพ่ออั้น หลวงพ่อพวงวัดสกรรังสรรค์แล้วก็ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเป็นชนวนโลหะเงินทองนาคนะครับจากจากเคทีคณาจารย์ อ่า หลายท่านนะครับแล้วก็ อ่า หกนะครับเกษาหลวงปู่เหรียญวราโพนะครับมีเกษาหลวงปู่เหรียญวราโพด้วยนะครับ เจ็ดดินเขาใหญ่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาว่าเป็นดินเขาใหญ่ เป็นดินจากภูเขาลูกใหญ่หรือก็ไม่ทราบหรือเป็นดินจากเขาใหญ่โคราชหรือเปล่าเขาบอกว่าดินเขาใหญ่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือดินน่าจะเป็นดินภูเขาใหญ่เนี่ยจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ แปดชานหมากครูบาดวงดีนะครับแล้วก็พ่อท่านคลิ้งนะครับ เก้าผงชนวนพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรุ่นนี้มีชนวน อ่า มีชนวนพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับเออนี่เห็นไหมมีชนวนหลวงปู่เครื่องหลวงหลวงพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ ผงบูชาวัดพระศรีอุมาเทวีนะครับวัดพระศรีอุมาเทวีก็คือวัดแขกศรีลมนั่นแหละวัดแขกกรุงเทพนั่นแหละวัดแขกศรีลมกรุงเทพนะครับผม ผงปูนขาวและเศษผงมวลสารที่สร้างสมเด็จโตนะครับอของวัดบางขุนพรหมนะครับเออของกลุ่มวัดบางขุนพรหมนี่แหละกรุงเทพนั่นแหละ นะครับสิบสองโลหะชนวนสร้างเง็กเซียนฮ่องเต้ นะครับสิบสามแผ่นเงินทองนาคลงยัน อธิษฐานจิตแผ่เมตตาได้รับจากประเทศศรีลังกาอ่าอันนี้มี เขาเรียกอะไรนะมีวัตถุมงคลจาก เขาเรียกชนวนมวลสารจากต่างประเทศด้วยคือจากประเทศศรีลังกา นะครับผม โอ้เยอะนะมวลสารนี่เยอะดูเด้ นะสิบสี่นะมวลสารศักดิ์สิทธิ์ จากวัดกัลยาณีวัดมะหิอะไรเนี่ยเออดอกไม้บูชา อ่าพระบรมเขี้ยวแก้วประเทศศรีลังกาเออมีดอกไม้บูชาจาก อ่าการบูชาพระบรมเขี้ยวแก้วด้วยนะครับสิบห้า ดอกไม้บูชาพระแก้วมรกตนะครับหลวงพ่อโตนะครับหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาว หลวงปู่เทศเทศรังสีนะครับพระสยามเทวาธิราชหลวงปู่ทวด พระสังกัจจายหกลกซิ่วเออนะครับสมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระปิยมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงอะไรประมาณนี้แหละนะครับดอกไม้บูชานะครับก็นำมาเป็นชนวนมวลสารด้วย นะครับสิบหก ว่านชนวนโลหะ นะครับ ว่านชนวนโลหะนะครับที่ได้รับพระราชทานจาก สมเด็จญาณสังวรนะครับสิบเจ็ด ผงศักดิ์สิทธิ์ ว่านร้อยแปดนะฮะว่านร้อยแปดก็มีว่านอะไรบ้างก็ไม่ทราบเนาะที่เขาสร้างพระเนี่ยเขาเรียกว่ามีว่านร้อยแปด เกสรร้อยแปดนะครับผงอิทธิเจอีกร้อยแปดนะครับโอ้โหเยอะแยะเลย นะฮะ ผงว่านนะครับสิบแปดผงว่านที่ใช้สร้างหลวงปู่ทวดนะครับคือว่านต่างๆนั่นแหละที่ใช้สร้างหลวงปู่ทวดนะครับสิบเก้า โอ้พลังงานเริ่มมาแล้วเห็นไหม พลังงานลมพัดแรงพลังงานเริ่มมานะครับสิบเก้าก็ผงธูปจาก พระพุทธมงคลมิ่งเมืองนะครับยี่สิบอ่าเท่าธูปเทียน อ่าจากอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับแห่งพระธาตุวัดหริภุญชัยนะครับ ยี่สิบเอ็ดมวลสารศักดิ์สิทธิ์โอ้อันนี้สุดยอดเลยเนี่ย <coughs> เขาบอก เป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากใต้ทะเลลึก หนึ่งหมื่น ฟุตเออ หนึ่งหมื่น ฟุตผุนเนี่ย นะฮะเป็นมวลสารบริสุทธิ์จากใต้ทะเลลึก หนึ่งหมื่น ฟุตนะครับแล้วก็ยี่สิบสอง ผงพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์จากวัดประจำรัชกาลต่างๆในประเทศไทยนะครับก็คร่าวๆก็ อ่า ชนวนมวลสารก็จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อผงก็ เขาเรียกอะไรนะองค์องค์พระเนี่ยก็จะออกเป็นสีขาวหน่อย นะฮะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีมวลสาร คล้ายๆแบบมีสีขาวแล้วก็มวลสารเนี่ย นะฮะ อ่าปะปายด้วยนะครับนี่นะครับองค์พระเป็นสีขาวลงกล้อง การแกะพิมพ์นะเห็นไหม นี่ ก็จะมี อ่าเขาเรียกนะ รูปลักษณ์สวยงามนะครับนี่ อ่านะเห็นไหมฮะประทับยืนดอกบัวก็จะมีด้านล่าง เดี๋ยวกันนะ ด้านล่างเนี่ยจะประทับอ่าภปรนะครับเป็นตราประจำสัญลักษณ์ของรัชกาลที่เก้านะครับภปรด้านล่างนะฮะปึ๊บนี่เห็นไหมฮะ ด้านหลัง ก็จะเป็นตากาญจนาภิเษกนะครับห้าสิบปีนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็จะเขียนว่าพระพุทธกาญจนพรสยามภูมิ นะครับพระราชทานวปอ ปีสองห้าสามเก้าวปอวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับผมเกี่ยวกับทหารนี่แหละมั้งเนาะ นะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีทองแดงเออ มีทองแดงฝังยันอุเนี่ยยันที่เป็นเลขเก้า ไอ้คดคดคดขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่ายันอุนะฮะอันนี้ก็จะได้เป็นทั้งผงแล้วก็ โลหะด้วยในองค์เดียวนะฮะนี่ฮะอุด อุดยันอุทองแดง นะฮะยันอุทองแดง ไว้ด้านหลังด้วยนะครับนี่ นะฮะด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์ นะฮะ ด้านหน้าก็เป็นพระประจำวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนี่ นี่องค์ก็ไม่ใหญ่มากนะครับองค์ไม่ใหญ่มากองค์ก็พอดีนะกระทัดรัดอยู่ นี่ฮะ <coughs> เด็กก็ห้อยได้องค์เท่านิ้วชี้เองนี่ เล็กกว่านิ้วชี้ผมอีกนะประมาณนิ้ว ประมาณนิ้วก้อยผมนี่แหละนี่เห็นไหมประมาณนิ้วก้อยก็ไม่ใหญ่มากอันนี้ก็มาพร้อมกล่องเลย นะครับมาพร้อมกล่องเลยนะฮะเนี่ยโปรดเกล้านะครับ พระบรมรานุญาตนะฮะให้วปอจัดสร้างพุทธาภิเษกณอุโบสถวัดศรี รัตนะก็คือวัดพระแก้วนั่นแหละ นะครับผมนี่สิบหกมิถุนายนสี่สิบก็คือวันที่แจกนั่นแหละนะครับผม อ่าจะมาอย่างนี้ นะฮะก็เป็นหนึ่งใน วัตถุมงคลรุ่นที่เฉลิมฉลองนะครับเฉลิมฉลองอ่า ห้าสิบปีในการครองราชย์นะครับแล้วก็ ด้วยมวลสารนะครับแล้วก็พิธีการจัดสร้างก็ค่อนข้างที่จะมีความ ละเอียดนะครับมีความพิถีพิถันตามต้นตำรับของเขาเรียกเป็นพระสายสายในวังเนาะสายวังก็คือชนวนมวลสารก็ ไม่ธรรมดาพิธีการปลุกเสกก็ทำแบบโบราณฉบับโบราณมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับผมเป็นหนึ่งในของดีราคาถูกที่ว่าของดีราคาถูกก็เพราะว่าราคาณปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้แพง นะครับไม่ได้แพง สามสี่ร้อยนะครับสอง สาม สี่ร้อยไม่เกินห้าร้อยดอกห้าร้อยบวกลบประมาณนี้ไม่รู้ว่าลบเท่าไหร่ไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่แต่ไปดูบางเพจเนี่ย ไปดูบางเพจแล้วก็ไปดูบางเว็บเนี่ยก็ก็ราคาก็เป็นพันอยู่เหมือนกันนะฮะเออเก้าเก้าเก้าอยู่นะฮะราคาก็เปิดกันเป็นพันอยู่แต่ว่าคนเขาก็มองข้ามอ่ะเนาะเพราะเป็นพระพิธีแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยไม่รู้ว่าออกกี่รุ่นกี่อะไรเงี้ยกาญจนาภิเษกอะเยอะมากเลย นะครับก็เลยทำให้ราคาในการ <coughs> เช่าหาในตลาดจริงๆเนี่ย ราคาในการเช่าหาในตลาดจริงๆเนี่ยหรือในตลาดนัดพระหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกวงการพระเครื่องเนี่ยก็ถือว่ายังไม่มีการ อ่า ยังไม่มีการ อ่าเช่าหากันมากนะครับยังไม่มีการแบบว่าแสวงหาหรือความต้องการในทางด้าน พุทธพุทธพุทธพาณิชย์เท่าไหร่นะครับผมก็คือพูดง่ายๆยังไม่มีการซื้อขายกันนะครับแทบไม่มีราคา ถ้าไปตามแบบว่าที่เขาแบบไปเหมาพระบ้านมากอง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 แล้วมาขายองค์ละยี่สิบ สามสิบบาทอย่างเนี้ยก็มีสิทธิ์ที่ได้เจอนะฮะเออองค์ละ สี่สิบห้าสิบบาทนะฮะก็พอที่จะได้เจออยู่บ้างนะครับผมแต่ก็ ราคานะฮะมันก็ไม่ใช่ว่า อ่า ก็เรียกอะไร ก็ไม่ใช่ประเด็นในการที่เราจะแขวนนะครับผมว่าผมดูที่ อ่ามวลสารแล้วก็พิธีในการจัดสร้างวาระในการจัดสร้างมากกว่านะแขวนผ้าแบบหลักร้อยนี่แหละนะฮะแต่ว่าพุทธคุณเนี่ย นะฮะไม่เป็นสองรองใครอ่าเหมือนกันนะครับเพราะพิธีดีนะเอาใครที่เกิดวันจันทร์นะครับเหมาะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ก็แล้วกันใครที่หา ก็เรียกอะไรหาพระประจำวันรุ่นดีๆอ่านะแขวนยังไม่ได้ก็ไปลองดูรุ่นนี้เอานะครับอันนี้เป็นพระประจำอ่า ปางประจำวันจันทร์นะครับใครที่เกิดวันจันทร์นะครับปางห้ามญาตินะครับผมหนึ่งในพิธีดีของดีราคาถูก นะครับราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับเออช่องผมไม่มีนะหลักแสนหลักล้านมีแต่หลักสิบกับหลักร้อย <laughs> สูงสุดก็หลักร้อยนะครับเออลงคลิปบ่อยก็หลักสิบนี่แหละเออเขาบอกว่า ของดีนะครับซื้อพระมาแขวนนะครับไม่ได้ซื้อพระมาขวายมาขายนะครับผมก็แขวนได้สบายใจแหละพิธีจัดสร้างแล้วก็มวลสารอะไรต่างๆนะครับผมเรา อ่า เน้นพุทธคุณนะครับผมมีพุทธคุณคุ้มตัวอย่างนอนพุทธคุณก็ ครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจำนวนมวลสารมีเยอะนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์ร่วมปลุกเสกก็ เยอะแยะมากมายพุทธคุณก็ต้องครอบจักรวาลอยู่แล้วดีทุกอย่างดีทุกด้านนะครับแขวนแล้วก็ อย่านอนอยู่บ้านนะก็ต้องออกไปทำมาหากินด้วยชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้านะ แขวนแล้วนอนอยู่บ้านก็เหมือนเดิมนะฮะอืมก็คงจะเหมือนเดิมนะฮะก็ต้อง ไปประกอบสัมมาอาชีพด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับของปลอมยังไม่มีหรอกมั้ง เนาะของเก๊หรือของปลอมยังไม่มีหรอกเพราะว่า พระยังไม่มีราคา ครับ <coughs> พระยังไม่มีราคา นะครับ ก็ มีแต่ของแท้ ของเก๊ก็อาจจะมีหรือผมยังไม่เจอหรือเปล่าไม่ทราบ นะฮะ ก็ลองไปพิจารณาดูเอานะครับผมเอออันนี้คงไม่ได้ส่องแล้วก็ชี้ตำหนิอะไรเพราะว่า อ่า ยังไม่มีของเก๊เนาะเออนั่นแหละนะครับผมโอเคนะครับทำคลิปโอ้คลิปนี้ยาวหน่อยนะฮะเอ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ